พี่พี่ทวีพี่ทวีมองว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้โหวตยังไงเราก็เชื่อว่ามันผ่านกันหมดนะหรืออย่างที่วันนี้มันก็บอกว่าสองคนจะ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 ไม่ได้ไปต่อ แต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ได้ไปต่อแล้วก็ สำหรับผมผมมองว่า นายกคงจะต้องไปแก้ต่างกับปปชอีกหลายหลายประเด็นนะเพราะว่าเท่าที่เท่าที่ติดตามดูนะมีการขึงขึงประเด็นของนายกก็คือใช้อำนาจหน้าที่ไม่ชอบหลายๆเรื่องก็คือผิดมหนึ่งห้าเจ็ดอันเนี้ยผมว่านายกต้องต้องไป แวะเวียนไปที่ปปชอาจจะบ่อยในหลังจากนี้หรือพี่ทวีมองไงครับ
ผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องเรื่องที่ผมไม่ให้สาระสำคัญนะ
เออ
เพราะว่าเราก็เห็นอยู่นะฮะ
ครับ
มันก็มันก็สมบัติผลัดกันชม
อืม
ที่น่าห่วงคือหลายๆครั้งของนายกที่ทำไปเนี่ย
ครับ
มันในอนาคตของประเทศจริงๆอย่างเรื่องการใช้มาตราสี่สิบสี่โดยที่ไม่
อืม อืม
ฟังเรื่องของเหมืองทองนี้ ทั้งจริงๆแล้วเรื่องเหมืองทองเนี่ยในหลักการเห็นด้วยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าไปทำลายสิ่งแวดล้อมชาวบ้านเองก็เดือดร้อนอะไรต่างแต่มันมีกระบวนการ
ครับ
ในการ
อืม
ฮะ
ครับ
ไม่ใช่ไปรู้แก่อำนาจ
อ่า
อันนี้อันนี้คือความผิดพลาดในการบริหารงานอย่างมาก
อืม
เรื่องที่คุณพิธาพูดถึงผมจะขยายความนิดหนึ่งที่
อืม
ผมคิดว่า คือคือคือคุณพิธาเนี่ยพูดถึงสามแกนเนี่ย ที่จำได้นะที่ที่อ่านเมื่อเช้าเมื่อเมื่อบ่ายนี่คือว่าเขาได้ขยายความว่าแต่ละแกนมันมันมัน
อืม
มันมีนัยยะยังไงบ้างในการทำ
อืม
อ่าอย่างเช่นกรณีถึงบอกว่าทำลายศักยภาพประเทศเนี่ยคือ บริหารงานล้มเหลวนะทุจริตคอร์รัปชัน
อืม อืม
นะมีหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะอะไรต่างๆนะ
เออ
อ่าแล้วก็เป็นหนี้กองทุนน้ำมันต่างๆพวกนี้คือทำลายศักยภาพ
เออเพราะว่าประเทศเหมือนกับผู้ป่วยติดเตียงอ่ะตอนเนี้ย
เพราะอะไรครับปัญหาเงินเฟ้อปัญหาค่าเงินบาทอ่อนแต่แบงก์ชาติไม่กล้าทำอะไรเพราะว่าปัญหา
ครับ อืม
ครัวเรือนและปัญหาหนี้สาธารณะ
ครับ
ไม่พูดถึงหนี้นอกระบบนะนี่ผมขออนุญาตวกไปเรื่องนี้จริง
อ่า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 
ๆคือถ้าดอกเบี้ยขึ้นปั๊บเนี่ยนะฮะ
ใช่
ขึ้น
ใช่
บาทอ่อนเพราะบาทอ่อนเป็นปัญหาของภาพรวมในการของประเทศในการนำเข้าโดยเพราะเรานำเข้าน้ำมัน นะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ปั๊บเนี่ยรากหญ้าเดือดร้อนแล้วเพราะเป็นหนี้ครัวเรือนสูงมากอันนี้คือการทำลาย
ใช่
ประเทศ นะ
ใช่
ศักยภาพของเรื่องทำลายศักยภาพของใครในต่างประเทศก็คงเป็นกรณีเรื่องพม่า
อืม
พม่านี่ไม่เที่ยวเดียวนะ วันนี้มีอภิปรายว่าคนที่อยู่เป็นสสทางเชียงรายบอกว่าสองร้อยครั้งนะปีนี้
อือฮึ โอ้โฮ
ที่พม่าเข้ามาสองร้อยครั้งแล้วก็ไม่ใช่เข้ามาแบบตีวงกว้างแบบนายกพูด
ครับ อืม
นะมีการยิงต่างๆชาวบ้านแถวได้รับเคราะห์ได้รับต่างๆกันสมควรอันนี้ก็เป็นข่าวมาแล้วนะไอ้สิ่งที่
อืม อะฮะ
ต่างๆก็เป็นข่าวนะฮะ
ครับ
เรื่องที่คุณพิธาพูดถึงคือเรื่องของ ทำลายเสรีภาพประชาชนคือเรื่องเสรีภาพ อันนี้ก็เป็นแนวทางของพรรคก้าวไกลแล้วซึ่งพอฟังอย่างนี้นะผมคิดว่า
อืม
มันน่าห่วงเพราะว่าเราเราทำหลายอย่างเราทำด้วยการที่ ผิดทำนองคลองธรรม
อืม
เราไม่ได้ทำตามกติกา หลายๆนะฮะ
ครับ อือฮึ
ปปชเองผมก็ถึงนายกจะไปขึ้นผมก็ไม่ได้มีความหวังกับปปชเท่าไหร่
อะฮะ
ผ่านมาก็พิสูจน์มาแล้วนะฮะหลายๆเรื่องเนี่ย
ครับ
นะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อืม อะฮะ
คือสิ่งที่น่าห่วงว่าหลังจากอภิปรายแล้วประเทศไทยไปยังไง
ครับ
ไม่คงไม่เห็นว่าเลวร้ายทันทีหรอกแต่ว่าปัญหาเนี่ย
อืม
มันซึมลึกมาตลอดนะฮะ
ครับ
เอ ดี บี เขาประเมินเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้ไทยรั้งท้ายในอาเซียนล่าสุดเนี่ย
อืม
ฟิลิปปินส์แซงไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนามเนี่ยทุกคนก็เคยห้ากว่าหกกว่ากันหมดนะ เราปีนี้
ครับ อืม อะฮะ เราไม่ถึง สาม
นะซึ่งมันมาจากอะไรครับมาจากศักยภาพของประเทศมาจากศักยภาพ
ครับ
ประชาชนนะครับ
ครับ
อย่างเรื่องกัญชาเสรี นะ
อืม
ปัญหาตรงนี้คือครูเองแทนที่หนึ่งต้องมาระวังเรื่องโควิดของเด็ก
ครับ
นะ ต้องมาระวังเรื่องกัญชาอีกว่าเด็กจะสูบต้องมาตรวจเสียเวลาต่างพวกนี้
อืม ครับ
นี่เรื่องเล็กๆนะ
อืม
ตอนนี้ถ้า คือถ้าเด็กไปไปติดอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยมันศักยภาพของอนาคตของประเทศอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ผมที่บอก
ใช่
ใครจะไปจะมารัฐมนตรีคนไหนจะหลุดไม่หลุดก็คือถ้าพรรคประชาธิปัตย์หลุดไปสองคนก็มีคนในพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นกับประเทศหรอก
อืม อา
แต่ที่น่าห่วงคือถ้าการเมืองยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าควรจะเป็นยังไงนะแต่ว่า
ครับ
ก็น่าห่วงเพราะ ถ้าตราบใดเรายังยึด นะเพียงแต่ว่าเราต้องอยู่ได้รัฐบาลต้องอยู่มันเหมือนกับละครโรงใหญ่นะตอนนี้
อืม ครับ
สำคัญเนี่ยเป็นโรงละครที่แพงที่สุดในประเทศไทย
อืม
นะทุกคนเล่นละครกัน
ครับ
คุณไม่ได้ยึดเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง
อา
นะฮะ คือคือเรายังไม่เคยเห็นเลยนะ ตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้งขึ้นมาในประเทศไทยในเชิงเศรษฐกิจแล้วเนี่ยนะเราไม่มีครั้งไหนที่แบบมันดูแล้วมีความหวัง
อือฮึ
นะในฟิลิปปินส์เองเนี่ยเคยมีผู้นำที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยนะคืออากิโน
อืม ครับ
แต่อาควิโนสามารถดันเศรษฐกิจฟิลิปปินส์ขึ้นระดับ เรียกว่าระดับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาตลอดเลย
อืม
เพราะอะไรครับเพราะเขาเอาประชาชน
เพราะศรัทธาเพราะศรัทธา
เอาประชาชนเป็นศูนย์กลางนะฮะประชาชนให้ความร่วมมือเพราะมีความรู้สึกนะฮะ
ครับ อืม
อ่า เป็นคนของประชาชนแม้แต่
ครับ
ความขัดแย้งในภาคใต้ของฟิลิปปินส์เนี่ย
อืมอืมอืม
กลุ่มผู้ขัดแย้งเนี่ยนะยอมวางปืนเจรจาเพราะเขามีความรู้สึกว่า
ครับ
อาควิโนนี่คือมีความจริงใจ
อ่า
คนฟิลิปปินส์ออกมาทำงานเนี่ยผมคุยกับโรงเรียนที่ลูกชายเคยเรียนอยู่บอกเขาจะกลับฟิลิปปินส์
ครับ
ถามว่าทำไม
อ่าฮะ
บอกว่าเขามีผู้นำที่เขาอยากจะไปช่วยแล้ว
อืม ครับ
ตอนนั้นคนหนุ่มสาวฟิลิปปินส์กลับมาแล้วกลับจากต่าง
อืม
ที่ขาย
อืม
ที่อะไรต่างเนี่ยกลับมาช่วยบ้านเมือง
อืม อ่า
คอนเซ็ปต์ง่ายนิดเดียวของอาควิโนนั่นคือจริงใจกับประชาชน
ครับ อืม
แล้วก็ปั้นเศรษฐกิจด้วยการเป็น back office ของโลก
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
อ่าอะไรฮะโอเปอเรเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกอยู่ที่ฟิลิปปินส์จากอินเดีย
อืม อ่าอ่าฮะ
นะนิตยสารดังๆของโลกมาทำกราฟิกที่ฟิลิปปินส์อะไรต่าง
ครับ อืม
แต่พอหมดก็โชคร้ายคือพอหมดยุคอาควิโนมันรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าเป็นได้สมัยเดียว นะฮะ
อ่าฮะ อืม
แต่ก็ยังพอมีอะไรอยู่ตอนนี้อินโดนีเซียเห็นไหมครับ
อืม อืม
นะฮะ โจโควี นะฮะใครเนี่ย
ครับ
ลูกเรียนอยู่สิงคโปร์ไม่มีใครรู้ว่าเป็นลูกประธานาธิบดีนะ
อืม
economic class มาหาลูกนะ
ครับ
แล้วก็ไม่บอกให้ลูกรู้ว่าพ่อเป็นใคร
อ่าฮะ
ยาครอบครัวใช้ชีวิตแบบสมถะมากแต่งตัวแบบ
เออ
นานะ
ครับ
และล่าสุดก็เรื่องไฟฟ้าอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อกี้นี่คือว่า
อืมอืม
เรื่องการเอกชนให้ชะลอการก่อสร้าง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไปรับ
อืม
ปัญหาจากค่าไฟแพงขึ้นอันนี้คือ
อืม
ศูนย์กลางแต่บ้านเรายังไม่มี
ครับ
ไม่ใช่
ไม่มีเกรงเกรงใจเกรงใจกลุ่มทุนเอกชนอือฮะ
อันนี้ไม่ใช่เป็นเฉพาะนายกประยุทธ์นะ
ครับ
ว่านายกหลายคนที่ผ่านมาผมว่าเราก็ยังไม่มีใครคิดเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางพอถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็เอาพรรคตัวเองเอากลุ่มตัวเองเข้ามา
อืม อืม อืม
นะนี่
ครับ
คือความแบบเป็นธรรมกับท่านนายกคือคือว่า
อ่า
เมื่อทำทางการเมืองที่เราถูกปลูกฝังมาว่าเฮ้ย
ใช่
สมบัติผลัดกันชม
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีความหวังเลยว่า หลังจากนี้ไป ล้มได้หรือล้มไม่ได้ผมว่าประเทศไทยก็อยู่อย่างนี้แหละครับ มันต้องมี
อืม
มีผู้นำที่เป็นศูนย์กลาง นะฮะ
ครับ
ศูนย์กลางของประชาชนซึ่งผมไม่รู้จะมีเมื่อไหร่
อืม
นะฮะฟิลิปปินส์ก็มีมาแล้ว
อ่าฮะ
อินโดนีเซียมีแล้วคนหนึ่ง มาเลก็มีไปแล้ว
ครับ
นะฮะ
อ่าฮะ
สิงคโปร์ก็มี
อ่า
ยูแล้วลูกชายลีกวนยูก็ทำหน้าที่ได้ดีมากอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เหลือเรากับพม่าที่ตอนนี้ยังไม่มี
อืม <laughs>
นะ
ดูแล้วหดหู่ชอบกล <laughs> คุณคุณสุพันธ์พอจะมีหวังไหมหลังจากโหวตพรุ่งนี้แล้วเป็นยังไงการเมือง
ผมว่ามันไม่มีอะไรใหม่หรอกเสียงข้างมากลากไป
ครับ
แล้วก็
เออฮะ
จะบอกว่า เลือกตั้งใหม่มีความหวังอะไรไหมผมก็ ยังมองไม่เห็นแสงสว่าง จาก
อืม
คูหาเลือกตั้งเลยนะนอกจากว่า primary vote มันจะเป็นจริงอะ
ครับ อืมอืม อ่าฮะ
primary vote เนี่ยที่ที่ผมมองดูว่าหลายคนก็บอก primary vote เขาก็ส่งคนของเขานั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมหมายถึงว่าสมาชิกพรรคเนี่ยแต่ผมก็คิดว่า ในสมาชิกพรรคของเขาในเขตเลือกตั้งนั้นๆมันจะต้องมีประชาชน ส่วนหนึ่งอะ ที่มีความคิดเป็นของตัวเอง
อืม
แล้วอยากทำการเมืองในท้องถิ่นตัวเองให้ได้ตัวแทนของตัวเองเนี่ยขึ้นไปขึ้นไปเป็นสสไม่ไม่ใช่ว่าหมาหลง
ครับ อืม ใช่ ใช่ใช่
แล้วหมาหลงบ้านเราเดี๋ยวนี้หมาหลงมีมีปลอกคอนะ
อืมเขาจะได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของอ่ะ
ไม่เป็นเจ้าของแล้วสลักสลักไอ้นี่ด้วยนะวันเวลาในการย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาด้วยนะ
โอ้ครับ
ปลอกคอรับรองสิทธิ์ไงว่ามีสิทธิ์ลงรับเลือกตั้งไงย้ายมาเข้าบ้านเลขที่
เออ เออ เออ
ตามกฎหมายกำหนดเป๊ะ
ครับ
ไอ้ไอ้ข้อนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีใครขอแก้
อืม
นักการเมืองนักวิชาการไม่มีใครขอแก้เลยนะมีแต่มีแต่หาทางออกให้ว่าต้องย้าย
ครับ
มาอยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านกี่วันกี่วัน
อืม
กี่เดือนในเขตนั้นถึงจะเลือกตั้งได้
อืม ครับ อืม เออฮะ อ่าก็ดูแล้วไม่มีอะไรที่จะหวังได้หลังจากที่ซักฟอกกันแล้วก็กลับไปอยู่แบบเดิมๆยังไม่มีความหวังอะไรที่จะเอ่องอกเงยขึ้นมาแล้วพรุ่งนี้เป็นยังไงคุณสุปันเสาเสวนาอย่างที่ผมจั่วจั่วไว้
นะ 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 ตรงนี้เนี่ยผมตามตามเรื่องโควิดต่อ
ครับ
นะครับเพราะโควิดเนี่ยดูแล้วมันจะไม่ง่ายเหมือนที่รัฐรัฐบาลพยายามจะบอกเรา
อืม
นะฮะแล้วก็ผมก็แปลกใจทำไมพักหลังเพื่อนร่วมวิชาชีพเราถึง ไม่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 เจาะไม่อะไรกันเลยก็รายงานตามที่สบค
อืม
หรือไม่ไม่วิเคราะห์ข้อมูลของสบคหรือไม่ไม่หยิบความคิดเห็นทางการแพทย์ ที่เป็นงานวิชาการมามา
อืม
มาตรวจสอบการแถลงของสบคนะ
อืม ครับ
แล้วก็
เออ
เรื่องกัญชา
อ่ะฮะ
กัญชานี่ก็ต้องตามต่อว่าจะเอายังไงเรื่องของการ ขายออนไลน์เรื่องของการที่ตอนนี้
อืม
ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะเด็กๆแล้วก็ที่สำคัญล่าสุดเนี่ย
อืม
คุกกี้หรือว่าขนมที่ผสมกัญชาเนี่ยได้แสดงสัดส่วนหรือเปล่า
ใช่
สัดส่วนความผสมหรือเปล่า
ใช่ใช่ อือฮะ
ก็ตอนนี้มีมีคนป่วยแล้วอ่ะเขาไม่รู้ว่ามันกินบราวนี่ใช่ไหมเขาบอกมีพริตตี้ท่านหนึ่งเนี่ยไปกินบราวนี่แล้วก็เกือบตายเพราะว่าร่างกายเขาไม่ได้รับสาร
อืม ครับ อืม
ร่างกายเขาต่อต้านสารพวกนี้ไง
ครับ
แล้วก็ไปตามหา ผู้ที่ผู้ที่อยู่ในข่าวว่าเป็นฝีดาษลิงเนี่ย
ฝีดาษลิง
มันมีตัวตนจริงหรือเปล่า
เออ ครับ อืม
มีตัวตนจริงหรือเปล่าแล้วแล้วยังไงตรวจเจอแล้วยังไงถ้ามีตัวตนจริงกระบวนการในการตรวจเจอแล้วทำไมไม่ล็อกไว้รักษาทำไมปล่อย หายไปได้
เออใช่ใช่
มันเทียมหรือเปล่า
อันนี้มันเป็นความบกพร่องของของกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขก็แบบ ในการที่จะ ควบคุมดูแลไม่ให้เกิดการเพ่นพ่านของคนที่ป่วยอ่ะ
คือคนคนที่ แพทย์ที่ตรวจเจอโรงพยาบาลที่ตรวจเจอหรือหน่วยงานแพทย์ที่ตรวจเจอ ทำไมไม่ล็อกไว้อ่ะ
อือฮึ อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันต้องกักบริเวณแล้วมันต้องล็อกแล้วพรบควบคุมโรคก็มีนี่กฎหมายก็มี
อืม เออ
เราปล่อยหรือหรือเป็นผู้ป่วยเทียม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ผู้ป่วยทิพย์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้เทียมแล้วผู้ป่วยทิพย์
<laughs> เออฮะ
ป่วยทิพย์ในสถานการณ์ก่อนโหวตใช่ป่ะ
ก็ เอออ่ะเป็นประเด็นการเมืองไปได้เนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ผมตั้งข้อสังเกตนะผมอาจจะมองโลกแง่ร้ายผมก็ยอมรับอยู่
อ๋อ ครับ เออฮะ ครับครับอืม
ใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
เออบางที
จะประเมินเรื่องของการอภิปราย
ครับ
ประเมินการอภิปรายและการตอบ
อืม อืม
แล้วก็ช่วงสุดท้ายเชิญนักวิชาการมามอง
อืม
โหวตหลังการอภิปรายบอกอะไรการเมืองไทย ผมเชิญดรพิชัยรัตนดิลก
ครับ
ณ ภูเก็ตไว้
อืม
เพราะเป็นเป็นคนที่เคยคนที่คนที่
ครับ
มีความเชี่ยวชาญเรื่องของ การเมืองแล้วก็เรื่องของ สังคมการเมืองเพราะตอนนี้สอนพัฒนาสังคมอยู่ที่นิด้า
ครับ อืม
ก็ได้จับปฏิกิริยาสังคมกับ
อืม
การเมืองมาวิเคราะห์ดูว่า โหวตหลังการอภิปรายเนี่ยบอกอะไรการเมืองไทย
เออฮะ แล้วก็ผลโหวตนอกสภาด้วยไหมคุณสุปัน
ก็ก็
ก็อยู่ที่นิด้าเหมือนกัน
จะตามดูว่าเขาจะแถลงก่อนแถลงก่อนสภาก่อนที่สภาจะโหวตหรือ
เออ <laughs>
แถลงหลังสภาจะโหวต
น่าสนใจนะครับ
เพราะว่าตอนแรกจะ ตอนแรกจะเชิญแล้วก็คิดว่าอาจารย์คงไม่พูดก่อนนะก็สู้ว่าเพราะอาจารย์พูดก่อนแล้วผลแถลงไอ้ผลโหวตมันจะมีแถลงผลโหวตมันจะมีค่าอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องหลัง
อ่าฮะ อ่าฮะ
หลังเขาแถลงโหวตผลโหวตใช่ไหมล่ะ
ครับ
ทีนี้เรามารายการเล็กๆอ่ะก็คงจะสู้คิวอะไรสถานีใหญ่ๆเขาไม่ได้เราก็เจียมเนื้อเจียมตัว
อ่าฮะ เออ <laughs> เออ
ขอไปอีกทางหนึ่ง
<laughs> ครับผม